Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ กับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีนะคะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของภาพการลงทุนกันสักหน่อย โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ที่หลายคนจับตามองในการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ ครั้งต่อไปก็คือวันที่ 15-16 มีนาคมนี้นะคะ ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไร เพราะว่าหลังจากประกาศตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อวานนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนังคนละม้วนเลย ต้นสัปดาห์นะคะ เรายังเริงร่ากับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอยู่เลย โดยเฉพาะวันพุธนะคะ ที่วันที่มีต่างชาติซื้อสุทธิ 17,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มี ดัชนีที่ไปแตะ 1,700 จุด แล้วก็วอลุ่มการซื้อขายกว่า 135,000 ล้านบาท แล้วก็ดีต่อเนื่องมายังวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่ช่วงค่ำค่ะ เราจะได้รับรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในเดือนมกราคม ซึ่งก็พบว่าเป็นเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาด คือไปแตะ 7.5% นะคะ เมื่อเทียบกับมกราคมปีที่แล้ว ซึ่งก็ส่งผลให้หลายฝ่ายเนี่ยนะคะ กลับมากังวลใจอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐก็เลยไม่ค่อยสดใสนะคะ แล้วก็ส่งมายังตลาดหุ้นเอเชียรวมถึงตลาดหุ้นไทยในวันนี้ด้วย หุ้นไทยก็เลยย่อลงไปหลุด 1,700 จุดนะคะ วันนี้ปิดไป 1,699.20 จุด แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็ยังหนาแน่นกว่า 95,000 ล้านบาท และนักลงทุนต่างประเทศก็ยังซื้อสุทธิกว่า 5,800 ล้านบาทด้วยนะคะทีนี้สิ่งที่อยากชวนคุยนะคะ คงไม่ใช่เรื่องเงินเฟ้ออย่างเดียวแล้ว เพราะว่าเราเห็นตัวเลขกันไปแล้วนะคะ ที่เงินเฟ้อไประดับสูงสุดในรอบ 40 ปี หรือว่านับตั้งแต่ปี 1982 นะคะ แต่สิ่งที่จับตามองต่อก็คือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่มีกำหนดการจัดขึ้นในกลางเดือนหน้านะคะ ซึ่งเฟิร์นไปไล่ดูข่าวนะคะ จากหลายสำนักก็พบนะคะว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่แล้วก็วาณิชธนกิจรวมถึงบรรดาธนาคารนะคะ ก็ฟันธงตรงกันค่ะ ว่าเดือนมีนาคมนี้มีโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งเดียวเลย 0.5% นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Citi Goldman Sachs Deutsche Bank Nomura Standard Chartered หรือ HSBC ค่ะ ต่างก็พูดในทำนองเดียวกันนะคะ โดยถ้าไปดูจาก Citi ก่อนนะคะ Citi เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ออกมาคาดการณ์นะคะว่าเฟดเองน่าจะขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point หรือว่า 0.5% ในการประชุมเดือนมีนาคมนี้เลยนะคะ หลังจากที่เห็นตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมกราคมไปแต่ 7.5% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งถือว่ามากกว่าที่คาดการไว้ที่ 4.2% ส่วนตัวเงินเฟ้อพื้นฐานหรือว่า core inflation ก็ไปแตะ 6% เช่นกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าแม้จะตัดราคาสินค้าที่มีความผันผวนอย่างอาหารสดและพลังงานไปแล้ว เงินเฟ้อของสหรัฐเดือนมกราคมก็ยังสูงอยู่มากทีเดียว โดยถ้าไปดูมุมมองของเจมส์บูลาร์ดนะคะซึ่งเป็นประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ค่ะ ให้สัมภาษณ์กับทางบลูมเบิร์กไว้นะคะว่าอยากจะเห็นตัวเลขของดอกเบี้ยนโยบายปรับขึ้นมา 1% ภายในเดือนกรกฎาคม ซึ่งถ้านับย้อนกลับไปก่อนเดือนกรกฎาคมก็มีการประชุมทั้งหมด 3 ครั้งคือมีนาคม พฤษภาคม แล้วก็มิถุนายน รวมถึงถ้านับการประชุมเดือนกรกฎาคมด้วยก็เท่ากับว่าถ้าเฉลี่ยจริงๆ 0.25% ต่อครั้ง 4 ครั้งก็ 1% พอดีนะคะ แต่เนื่องด้วยตัวเลขเงินเฟ้อที่เพิ่งประกาศออกมาค่ะ หลายฝ่ายก็เลยคาดกันว่าการขึ้นแค่ 25 basis point หรือแค่ 0.5% อาจจะไม่เพียงพอต่อการควบคุมเงินเฟ้อที่เร่งตัวแรงนั่นเองนะคะ ดังนั้นทาง Citi เองนะคะ ก็เลยคาดการณ์ว่าเดือนมีนาคมน่าจะขึ้น 0.5% และหลังจากนั้นนะคะก็จะขึ้นประมาณสัก 0.25% ในเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กันยายน แล้วก็ธันวาคมนะคะ ก็เท่ากับ Citi เนี่ยคาดกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยทั้งหมด 5 ครั้งในปีนี้รวมแล้ว 1.5% นะคะ นี่คือมุมมองของ Citi นะคะส่วนทาง Goldman Sachs ค่ะ ต้องบอกว่าคาดการณ์ค่อนข้างที่จะ hawkish tone มากกว่าตลาดนะคะ โดยคาดการณ์ว่าเฟดมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยทุกครั้งในการประชุมที่เหลือของปีนี้คือทั้งหมด 7 ครั้งด้วยกันนะคะ เพื่อคุมเงินเฟ้อ ซึ่งตอนนี้ส่งผลทำให้ค่าจ้างแรงงานสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพรวมของ expectation หรือความคาดหวังเงินเฟ้อในระยะสั้นสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะจึงเป็นการคาดการณ์จาก Goldman Sachs นะคะว่าปีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจบสิ้นปี น่าจะเห็นดอกเบี้ยนโยบายของเฟดขยับขึ้นไปนะคะอยู่ที่ประมาณ 1.85% จากปัจจุบันที่อยู่ใกล้ 0% ส่วนด้านของ Deutsche Bank เองนะคะนักเศรษฐศาสตร์ก็ออกมาประเมินเช่นกันนะคะว่าตอนนี้การขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ในเดือนมีนาคมกลายเป็น base case เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีการประเมินนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมนี้จะขึ้นค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของการขึ้นดอกเบี้ยเพียง 0.25% ในอดีตที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้นค่ะ ก็คาดกันว่าจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 0.25% ต่อเนื่องไปในทุกๆ ครั้งยกเว้นเดือนพฤศจิกายนดังนั้นเท่ากับว่าปีนี้นะคะ ดอกเบี้ยของเฟดจะปรับเพิ่มขึ้น 1.75% ในมุมมองของ Deutsche Bank นอกจากนี้ค่ะ Nomura Holding Standard Chartered แล้วก็ HSBC ก็ประเมินความเป็นไปได้ตรงกันนะคะว่ามีนาคมนี้เฟดขึ้นดอกเบี้ยแน่ 0.5% นะคะ ดังนั้นแต่ละค่ายก็อาจจะมองต่างกันในช่วงที่เหลือของปี แต่เดือนมีนาคมค่อนข้างสอดคล้องกันแล้วนะคะว่าเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ 0.25% เพราะไม่น่าจะเอาเงินเฟ้ออยู่นะคะ จึงจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยถึง 0.5% แต่ครั้งที่เหลือก็แล้วแต่มุมที่แตกต่างกันไป คำถามคือเราในฐานะผู้ลงทุนควรทำอย่างไรนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นได้รับแรงกดดันหนักนะคะ ตัวพันธบัตรรัฐบาลเองเราก็เห็นแรงขายออกมาค่อนข้างมากทำให้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ 10 ปีเนี่ยนะคะ ตัวยิวหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยนะคะ พุ่งขึ้นไปถึง 2% ทีเดียวแม้ว่าจะมีการปรับบ้างในระหว่างวันการซื้อขายวันนี้ แต่ว่าก็ยังอยู่ใกล้ 2% ขณะที่ตัวพันธบัตรรัฐบาลอายุ 2 ปีนะคะ ผลตอบแทนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2009 โดยทางด้านของคำแนะนำนะคะจากปีเตอร์แมคกรีนะคะซึ่งเป็น Chief Executive Officer หรือว่าเป็น CEO ของ Trading Point นะคะได้เขียนโน้ตนะคะแนะนำนักลงทุนแบบนี้ว่าเราควรจะอาศัยจังหวะของความกังวลใจหรือว่าความ panic ของตลาดทุนเนี่ยในการหาโอกาสหรือว่าหาความได้เปรียบนะคะจากหุ้นดีราคาถูกนะคะซึ่งเขาใช้คำว่าเป็น high quality companies trading at a discount ก็คือหุ้นคุณภาพสูงแต่ในราคาที่ลดลงจากสถานการณ์แพนิคของตลาดในช่วงนี้นั่นเองนะคะก็ต้องกลับมาถามเราละค่ะในฐานะผู้ลงทุนว่าตอนนี้เราจัดการ ยังไม่ต้องจัดการพอร์ตนะจัดการอารมณ์ของเราอย่างไรนะคะท่ามกลางการแพนิคที่เกิดขึ้นแต่ว่าต้องยอมรับว่าตลาดหุ้นไทยรับผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อเทียบกับต่างประเทศ ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำแหละค่ะของดีราคาถูกนะคะมีในวิกฤตเสมอเช่นเดียวกับทุกวิกฤตมีโอกาสนะคะคำนี้ยังคงใช้ได้ผลแต่อยู่ที่เราจะทำการบ้านแล้วก็เจอหุ้นที่เป็น High Quality ที่ราคา Discount ได้หรือไม่ส่วนการลงทุนในทองคำนะคะทาง YLG Bullion นะคะได้ให้คำแนะนำนะคะว่าตอนนี้ราคาปรับขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งจึงมีแรงขายออกมาบ้างทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงนะคะจึงประเมินแนวรับไว้นะคะที่ประมาณ 1,821 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ หรืออีกระดับหนึ่งก็คือ 1,806 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์นั่นเองนะคะแต่ถ้าราคานะคะยืนได้เหนือแนวรับที่บอกไว้เมื่อสักครู่ 1821 หรือ 1806 เนี่ยอาจจะได้เห็นการดีดตัวขึ้นระยะสั้นอีกครั้งของทองคำด้วยเช่นกันนะคะเพราะอย่าลืมว่าไม่ใช่มีแค่เรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของการประชุมเฟดเท่านั้นนะคะแต่ว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างตัวยูเครนกับรัสเซียก็มีให้เห็นมากขึ้นเช่นกันเพราะว่าล่าสุดยูเครนเนี่ยเริ่มดำเนินการซ้อมรบแล้วเมื่อวานนี้นะคะที่เคยประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้เพื่อตอบโต้การซ้อมรบของรัสเซียในประเทศเบลารุสค่ะโดยยูเครนแล้วก็ชาติตะวันตกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมกำลังทางทหารของรัสเซียในภูมิภาคนะคะซึ่งก็ต้องจับตานะคะว่าการฝึกซ้อมรบของยูเครนที่จะมีขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้คือ 10 กุมภาพันธ์ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะจะส่งผลกดดันในมิติของความขัดแย้งและความตึงเครียดให้เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อสินค้า commodities นะคะอย่างทองคำรวมถึงน้ำมันด้วยเช่นกันนำมาฝากกันในปลายสัปดาห์นี้นะคะสำหรับ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับการตัดสินใจลงทุนได้มากขึ้นอย่างไรก็ตามไม่ว่าอย่างไรอย่ามองเป็น spot เป็นจุดๆนะคะเฟิร์นอยากให้ทุกคนลอง ถอยมานิดนึงมองภาพใหญ่ขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็มองในเชิง portfolio หรือว่า money management นะคะอย่าไปมองแค่หุ้นตัวใดตัวหนึ่ง ETF ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ากองทุนใดกองทุนหนึ่งแล้วก็สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะคะพยายามมอง total portfolio เราจะได้พอเห็นนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้หน้าตาพอร์ตเราเป็นอย่างไรควรจะปรับพอร์ต rebalance มากน้อยแค่ไหนยังเป็นไปตามเป้าหมายในการลงทุนและความเสี่ยงที่เรารับได้หรือไม่นะคะจะได้ทำการบ้านแล้วก็ลงทุนได้อย่างมีความสุขด้วยเนาะจะได้ไม่เครียดจนเกินไปในช่วงที่มีข่าวให้เราต้องคิดหนักหลายเรื่องทีเดียวนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกความตั้งใจในด้านการลงทุนนะคะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ